ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านพฤกษาพามปิ่นเกล้าวงแหวนนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา สามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ และในส่วนของหลังบ้านนะคะ ยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัวแล้วก็โซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ และที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลาง มีสุขภัณฑ์ครบครัน ที่ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกมีขนาดกำลังดี ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ถัดกันไปเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นในโซนนนทบุรีกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านพฤกษาพามปิ่นเกล้าวงแหวนนะคะ เป็นโครงการที่ตกแต่งด้วยสไตล์ Tempo ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดนัดและห้างสรรพสินค้า อาทิเช่น เซ็นทรัลเวสเกต โฮมโปรนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลบางใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ อาทิเช่นสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งแปดทับสี่ศูนย์สาม นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น มีขนาดพื้นที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวา สามารถจอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ หรือว่าจะทำเป็นโซนทานข้าวก็ได้ค่ะ และในส่วนของหลังบ้านนะคะ ยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนครัว แล้วก็โซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ และที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลาง มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยค่ะที่ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกมีขนาดกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตได้ค่ะ ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ถัดกันไปเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องใหญ่ค่ะ มีพื้นที่กว้างเลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้ค่ะ และในส่วนของห้องนี้นะคะ ยังมีระเบียงค่ะ คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศ แล้วก็สามารถชมบรรยากาศภายในโครงการได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านพฤกษา เก้าสิบห้า โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนรัตนาธิเบศรประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกขับตรงต่อไปอีก สาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยกันตนา ขับมุ่งหน้าตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้นในโซนนนทบุรีนะคะ ที่โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อพาร์ตเมนต์ และคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้